สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันพุธที่ สิบเจ็ด มกราคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน็ตติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝาก สาม อี พี สาม ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สอง เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สอง เป็นการพบกันระหว่างแซงคิดรุดกับอันเดอร์เลต ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปแซงกิรุตกับอันเดอร์เลต ศึกเบลเยียมครับ แข่งขันกันตอนตีสองครึ่ง เจ้าบ้านแซงกิรุตต่อครึ่งลูก แซงกิรุตและอันเดอร์เลตถือว่าเป็นการเจอกันของสองทีมนำในตารางลีก ที่ว่ายเวียนมาบรรจบสู้กันในศึกเกมบอลถ้วย โดยที่ในตารางลีกแซงกิรุตคือทีมจ่าฝูง มี สี่สิบแปด คะแนน อันเดอร์เลตคือทีมอันดับที่สองรองจ่าฝูงมี สี่สิบสอง คะแนน ผลงานหน้า ห้าเกมหลังสุดของแซงกิรุตชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง กำไร สาม เกม ขาดทุน สอง เกม ในขณะที่อันเดอร์เลตห้าเกมหลังสุดชนะ สอง เสมอ สาม กำไร สาม เกม ขาดทุน หนึ่ง เกม ก็ดูแล้วดีด้วยกันทั้งคู่ นะ ทีมหนึ่งก็ดูดุดันเร้าใจ อีกทีมหนึ่งก็แข็งแกร่งเหนียวแน่นแพ้ยาก การเจอกันห้าเกมหลังสุดปรากฏว่าเป็นแซงกิรุตเอาชนะได้หมดเลย ทั้งไปและกลับนะ ไม่ว่าจะนอกบ้านหรือในบ้าน และนี่คือข้อมูลพื้นฐาน ส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายในส่วนของราคาพู เชื่อใจเจ้าบ้านแซงกิรุตปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้าน และไม่กลัวอันเดอร์เลตเพราะปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องอันเดอร์เลต ช่องเสมอขึ้นสามลงสอง แฮนดิแคปเปิดมาครึ่งลูก เจ้าทั้งห้ารายยืนอยู่กับเจ้าบ้านแซงกิรุตบอลต่อ และปรับราคาลดลงหมดเลยของไปและปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลย ในช่องบอลรองอันเดอร์เลต เพราะฉะนั้นด้วยพูยืนอยู่กับแสงกิรุตด้วยแฮนดิแคปก็ยืนอยู่กับเจ้าบ้านบอลต่อเหมือนกัน นะเพราะนั้นด้วยพูนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้ด้วยข้อมูลพื้นฐาน โดยเฉพาะการเจอเจอกัน หรือแม้กระทั่งความเป็นจ่าฝูงกับรองจ่าฝูง วางใส่ต่อแสงกิรุต เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สอง ใน อี พี สอง ประจำค่ำคืนวันพุธนี้ อยู่แสงกิรุตนะ สำหรับท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่ง กับ อี พี สาม ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบพระคุณมากๆครับ